สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ หลังจากที่เราออนไลน์ไปแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยมา อัดคลิปวิดีโอก็แล้วกันค่ะ อันนี้ก็ เป็น สนามหญ้านะคะ หรือที่สวนหลังบ้านนั่นเองค่ะ เราก็ จะมานั่งกินส้มตำกลางแจ้งนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ อากาศค่อนข้างที่จะดี และก็มีแสงแดดตลอดทั้งวันค่ะ เราก็เลยยกครกนะคะ มาตำส้มตำที่สนามหญ้าที่สวนหลังบ้านนั่นเอง ทีนี้เราก็ตำเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาแนะนำผัก นะคะ ที่กินกับส้มตำ มี เรดิชนะคะ แล้วก็มีผักสลัดนะคะ แล้วก็มีแตงกวาที่เราปลูกเอง แล้วก็มี ต้น ผักชีนะคะ ที่เราซื้อมานั่นเองค่ะ หลังจากที่ตำเสร็จเรียบร้อยเราก็มานั่งเลยค่ะ กินส้มตำค่ะ ใส่มือหยุมเลยนะคะ ใส่ช้อนก็มีแต่ว่ามันบ่แซ่บ ก็เลยต้องใส่มือค่ะ ตำส้มตำกุ้งสดเด้อค่ะ กินไปก็เบิ่งวิวไปนำค่ะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะลมพัดเย็นสบายค่ะ มีร่มอยู่เด้อค่ะ ร่มกะกาง เป็นร่มกันแดด เวลาลมพัดมาแต่ละเที่ยร่มก็จะปลิวค่ะ ก็เลยต้องดู เบิ่งบรรยากาศค่ะ ดีคักมื้อนี้ ที่สนามหญ้านี่ก็จะมีแดดทั้งวันนะคะ สาดส่องลงมา ช่วงนี้ก็จะนั่งได้อยู่ แต่ถ้าตกช่วงบ่าย บ่าย 1 บ่าย 2 ก็ค่อนข้างที่จะร้อนค่ะ แต่มื้อนี้ก็ยังดีที่มีลมพัดผ่านค่ะ มา เฮามากินส้มตำเลยค่ะ ลืมเอากระดาษเช็ดชู่มานะคะ แต่ยังดีก็ยังมีผ้าอยู่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ใส่มือหยุมเอาเลยจ้ะ ถึงจะแซ่บค่ะ เป็นส้มตำโคลาบินะคะ บ่แม่นส้มตำมะละกอ ที่คลิปออนไลน์เฮ็ดให้ดูแล้วว่าเป็นโคลาบินะคะ ที่ใช้เอามาตำ แซ่บจนเหี่ยปากเหี่ยมือค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะกุ้ง
กุ้งสดๆจ้ะ
กุ้งก็เป็นแบบกุ้งแช่น้ำแข็งนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดโดยใช้น้ำที่เป็นน้ำโซดานะคะ แล้วก็เกลือล้างทำความสะอาดค่ะ
อันนี้แตงกวา ที่ปลูกเอง
ได้ยินเสียงลมก็น่าสิฮู้นะคะว่าลมพัดขนาดไหน
ฝรั่งเขาเจ้าบ่เคยเห็นคนไทยตำบักหุ่งอยู่สวนหลังบ้านเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็เบิ่ง มื้อนี้อากาศดีจ้ะแสงแดด แสงแดดจ้าทั้งวัน สวนหลังบ้านคือเก่าจ้ะ Radish ลืมเอากระดาษทิชชู่มา